อันรุ่นเตียงมาจ้องเตียง
แล้วป้ามาใช้ร่องเตียง
กูเตียงจากเตียงไง
โอ้ร่องเตียง
เออจัดการรุ่นตั้งกูตั้งจักเข้าวงจุกอุก
ฉุกเฉิน
เนิน
แหม่มจุกอุก ตึงติดเนี่ย
ก็ทีนี้ก็พยาบาลมา พยาบาลมาตึงตามคุณลุงคุณลุงเป็นอะไรคะ
มึงว่าเพื่อ
กว่าจะกิบมือ คุณลุงเป็นอะไรนะกว่าจะกิบมือ คุณลุงเป็นอะไรนะคะกว่าจะกิบมือ
เฮ้ย
เห็นอยู่แล้วว่าจะกิบอย่างตามหยัดแมง
ตึงติดเนี่ย
ก็ไม่โดยตำปลือก็หม้อใหญ่ขึ้น
หมอใหญ่ขึ้น
เออหม้อใหญ่มาตึงจิกตา จิกมูก จิกปาก ตรวจกี้ตรวจเหี่ยวโจเลือด
หมอบอกเรือ
จักอิบ
แล้วจากอีปักตรวจเหลือตรวจขี้
อ๋อจันยาบันหม้อก็ปนันปืน ต่อยบ่งลากก็ปจิกมูกจิกปากก่อนปืน
ตึงติดเนี่ย
ก็หม้อไม่รู้จำปืนกูเจ็บก็ปูหม้อจัดการจีดยาเก็มักเจ็ดเล่ม
จีดมึง
จีดจัก
แล้วจีดไรจัก
ไว้จักมันยุบลงเนี่ยดิ
แล้วจักไอ้ยุบปลือ
ก็หม้อไม่รู้จำปืนกูลักไปตื่นเติบ พอตื่นตื่นเป็นมือรุดยกยักยักแล้ว หม้อไปตั้งยาอยู่ประนูกูนอนเล่นกับจักกว่าจักเออนี่ยังขึ้นลูกมือรอยเลือดกันจริงมาได้ตัดกับเจ็บมือได้แล้วจักว่าเออกูเห็นดูมือเด่นหน่อยเออมาโดยจำปลือ
แล้วจักอย่าที่แม่แน่แรงได้ ฮะ จักติดไหนมันแรงได้
เมื่อรู้หลายจึงแม่ยายกูบ่เจอจัก
แล้วไม่ติดจริงไอ้ปลีดนี่ ตึงติดเนี่ย
ก็จะรับแล้วเสียกายา
ต่อโดย
หนึ่งพันหกร้อยที่สิบ
พันหกร้อยที่สิบ
เออ
ได้ยาได้มั่ง
ไปราชงตุ้ง
แล้วป่าราชงทุกไอ้เสียต้องพันหกร้อยที่สิบ
ไอ้กายานที่สิบ
แล้วพันหกนู้
กาจักเองเตียงก็ฮัก
ฉันได้แรงกันเออตอนนี้วันนี้เราก็บายใจ
เออบายใจ
อะไรตำปนนุกนุกตีเนี่ยอัน
อะไรจำนุกนุก
เอออะไรตำไม่พอบายบายใจพอเจ้าเจ้า
ไอ้ไอ้พอเจ้าเจ้า
เออ
ก็ไปบกหลงเบิ้ลป่าหัวมาจนกันมา
ซอย
โบ้แรงหัวเจ้าเป็นใหญ่
ไม่ใช่จะเนี่ยกันเราเล่นได้บนนั้นในวันที่ทำทริปพอก็ลอยเหล่าอย่ากันผูกกักเหล่าเลยบุญ อัน
หาใจจริงเดี๋ยวกูลองเพลงสักเพลง
โรงเพลง
เออแล้วเดี๋ยวก่อนนี่ลองเพลงกูไปใต้จุดก่อนเถอะ
มึงได้มาแต่น้อย
อ้าว จัดเจนเลย
ถอยผิว
ไอ้กูจุดเลยวันเย็น
จุด
เออเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อแป๊บเดียว
พี่บุญแก้วพี่เปียก เราเจอคนเดินทางแล้ว
พบใครก็น้อง
เจอคนเดินทางแล้ว
พบคนเดินทางแล้ว
ใช่
น้อยน้องคนเดินทาง
โน่นไงพี่บุญแก้วดูสิ ไม่รู้ใครนอนอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนั้นกี่คนน่ะ
หน้าบ้านลุงหวีนั้น
ดูสิ
โอ้ยเปียกมานอนหน้าบ้านลุงหวีใต้คุณมาเสียคุณ โอ้ยนอน โอ้ดูนอนดำอยู่จริง โอ้คุยไอ้เปียกเลยจิ้มลูกค่อยนอนอยู่นู่นใต้ต้นไม้เจ้คุณ
หน้าวาโบมาแหล่นั่ง
ซอยเมา
รับบานไม่ถูกอะ พี่บุญแก้วดูสิ มีผู้ชายกับผู้หญิงนอนอยู่ด้วยหนึ่งคู่และผู้ชายคนนั้นหล่อมากเลยอะ
โอ้ล่อ
ใช่ ทำไมเขาถึงได้หล่ออย่างนี้ พี่บุญแก้ว
ซอยน้อง
น้องบอกพี่บุญแก้วตรงๆเลย ว่าน้องอยากได้ผู้ชายคนนั้นไปเป็นผัว
อ๋อแล้ว